วันนี้วันจันทร์ค่ะ คุณนายพร้อมกินข้าวยัง เช้านี้ให้นับขาที่นวดเอง นางนับกระโดดค่ะ รีบนับกลัวเจ็บ โกงเปล่า จริงอะ ไม่เชื่อหรอก หลอกหลอกเล่นให้คุณโกงวันนี้มีปลาฮกค่ะ เมื่อวานนี้ไปซื้อปลาฮกกันอ่ะ กินข้าว มื้อเช้าตอนวันนี้กิน 9:30ค่ะ เวลาปกติของคุณนายนะคะฝ่าจะเสร็จหลายๆเรื่อง เปลี่ยนผ้า เปลี่ยน วันนี้ซักแห้งให้คุณนายหน่อย เพราะเดี๋ยวมีกลิ่น หลายวันและนานๆจะทำสักทีหนึ่งธรรมดาก็เช็ดเฉยๆ วันนี้มีข้าวต้มค่ะ แล้วก็จับฉ่าย ข้าวต้มหน้าศาลค่ะ แล้วก็จับฉ่าย เสร็จแล้วก็จะมีปลาฮกเนี่ย มันก็จะดูเละๆหน่อยนะ แต่นางต้องกินอย่างนี้แหละ แล้วก็มีน้ำขลุกขลิก ถ้าให้กินน้ำเปล่าๆอย่างเดียว ก็จะสำลักไม่รู้เป็นอะไรช่วงหลังเนี่ย การสั่งงานของสมองไม่สัมพันธ์กัน ชอบสำลัก หมอบอกสำลักมากไม่ดี เดี๋ยวปอดอักเสบ ก็เลยต้องให้กินข้าวต้มที่มันมีน้ำขลุกขลิก ข้าวสวยนี่กินไม่ได้เลยนะคะ ติดคอ กลัวตุย <laughs> กลัวตุย กินข้าวสวยไปก่อน เอ้ย กินข้าวต้มไปก่อน คนดูแลก็แย่เหมือนกัน ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวัน เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ หน้าตาเหมือนไม่อร่อย เออ เหมือนไม่อร่อยจริงๆอ่ะ ไม่อร่อยเหรอ ทำไมอ่ะ ไม่อยากกินเหรอ หรือไง ฮะ อารมณ์ไม่ดีหรือไงคะ อารมณ์ไม่ดีเหรอ ทำไมอ่ะ อารมณ์ไม่ดี นางบอกอารมณ์ไม่ดี แต่ต้องกินนะ ไม่ดีก็เรื่องของนางแล้ว เดี๋ยวให้กินแบน อ่ะ เขาชอบกินรังนกค่ะ เดี๋ยวให้กินรังนก นางก็จะเป็นประมาณนี้แหละ บางวันก็อารมณ์ดี บางวันก็อารมณ์ไม่ดี เหมือนคนดูแลค่ะ สลับกันไปเนาะ ไหนกดไลค์ได้ไหมเนี่ย อารมณ์ไม่ดีอะ ได้อะลองกดดิ กดยังไง อ่ะ <laughs> นี่นะคะ ยังใช้ได้ ยังใช้ได้ เอ้ย เก่ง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  เห็นไหมเนี่ย FC เขาถามหาอยู่ เนี่ย ดูเอาไว้ อัดไว้งั้นแหละ เอาไว้ดูในอนาคต วันเวลามันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ชีวิตคนเราเนาะ อัดไว้ดูเล่น อัดไว้ให้คิดถึง อัดไว้ให้คิดถึงกันค่ะ อ่ะ เราก็อยู่กันไป ดูแลกันไปค่ะ ทุกอย่างก็ไม่แน่นอนเป็นไงคะ เมื่อวานนี้บอกวันเกิดลูกชายเธอ เจ้านึกบอกให้อวยพรให้หน่อย เขาบอกไม่อาไม่อยากพูดงอนนะ <laughs> แต่เขาก็คงจะ อวยพรให้ มีความสุขแล้วค่ะ ลูกชายคนสุดท้องเขาว่าอ่ะถ้าดูคลิปนี้กำลังดูไว้นะ แม่เขาบอกขอให้มีความสุขนะอ่ะพูดแทนเลย นะคะ อายุเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว แล้ววันเกิดเมื่อวานนี้อวยพรไปแล้ว ขยันทำงานสุขภาพแข็งแรงนะนึกนะ เจ๊ก็เป็นกำลังใจให้ สู้กันต่อไปนะคะ